คือเซลล์สินค้าของเราเลยเห็นไหมเราพร้อมแล้ว ออเดอร์ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้ต้องจด เพราะว่าลูกค้าให้ออเดอร์มา วันนี้เรามาช็อปสินค้ากัน ตะกร้าเราก็ได้แล้วนี่เลยนะ วันนี้เราจะได้อะไรบ้างดูนะคะ ก็จะมีชุดเกี่ยวกับบำรุงสุขภาพในเรื่องของกลุ่มผู้ที่ที่มีความดัน ไขมัน เบาหวาน กลุ่มนี้นะคะ เป็นโรคอะไรที่ฮอตฮิตมาก หลายๆคนก็จะหลีกเลี่ยงยากเนาะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะทุกคน อ่ะ เรามาช็อปสินค้ากันโอเค อันแรกเลยก็คือหนึ่งต้องเป็นเจียวกุหลาบดูแลในเรื่องของปรับสมดุลแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้เนาะ โอเค กระเทียม ตัวนี้ ก็ตัวนี้ นะคะ สองตัวเลย เจียวกุหลาบ นี่ค่ะทุกคน มีด้วย นี่ก็ขาดไม่ได้เห็นไหม โอเค เนี่ย จุดจุดหลักๆเลยนะคะเนี่ยดูแลสุขภาพโดยรวมสุดยอดมาก เอาซีวิตกระเทียมเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือค่ะ เห็ดหลินจือสกัด โชว์เห็ดหลินจือ ดูแลสุขภาพยาวๆนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วโอกาสหน้าเรามาช็อปสินค้ากันอีกครั้งเนาะโอเค บ๊ายบาย ได้สินค้าแล้ว เราไปจ่ายตังค์กัน จ่ายตังค์กันค่ะ ได้เวลาแล้ว โอเคเนาะ ไปกัน อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาทักทายสอบถามข้อมูลได้ สำหรับวันนี้บอกได้เลยว่า โอเคมากสุดยอด บ๊ายบาย